สาธุ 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 ขอต้อนรับนักเรียนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะเข้าสู่ห้องเรียนนะครับศิลปะการยกระดับจิต สู่มาตรฐานสติปัฏฐาน4เนาะบทเรียนนี้ จะนำให้เราเข้ามาสู่ความละเอียดนะครับในการที่จะพิจารณาในจิตก็คือเราที่อาศัยอยู่กับกายนี้ ทีนี้นะในเรื่องของหมวดที่4ภูมิปัญญานะครับที่ได้พาให้นักเรียนได้เรียนรู้ในตรงนี้ สิ่งสำคัญในภูมิปัญญานะครับเรียกว่าพื้นของความรู้ความสามารถที่เรามีอยู่ นะครับหรือพื้นของสิ่งที่เรานะครับ ถือครองในสมมุติจะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับทั้งกายและจิตนี้นะครับถ้าถึงที่สุดคือสมมุติดังที่ครูบาอาจารย์ท่านได้กล่าวไว้แต่ทีนี้นะครับในสิ่งที่เราอยู่ ร่วมด้วยกับปัจจุบันที่ยังมีอยู่นะครับพระอาจารย์ก็เลยนำสิ่งที่เกี่ยวข้องนะครับในความรู้ที่ถูกถ่ายทอดมาเป็นลำดับนะครับจากมาสเตอร์ทีเนาะในโปรแกรมของ MRP นะครับจึงนำให้เราเข้ามาสู่การพิจารณาในหมวดแต่ละหมวดผ่านนะครับสิ่งที่เรียกว่าการ เป็นผู้ลงมือในการที่จะเข้าไปสู่การรู้การสัมผัสเพื่อนำสิ่งที่มีอยู่นี้มาเป็นเครื่องมือในการ ชี้วัดนะครับถึงความเป็นปัจจุบันที่เรานั้นเข้าถึงได้จริงตามหลักของสติปัฏฐาน4นะครับเพราะฉะนั้นในหมวดของภูมิปัญญานะครับที่เริ่มต้นเรียนอยู่ นะครับก็คือเรื่องของ ประการที่1นะครับของกลุ่มที่1นะครับก็คือกลุ่มของอุปสรรค ในภาษาบาลีจะเรียกว่านิวรณ์5นะครับเพราะนั้นพระอาจารย์ขออนุญาตอธิบายให้ชัดเจนนิดนึงเนาะ ในเรื่องของอุปสรรคหรือนะครับสิ่งที่1นะครับ ของนิวรณ์ในข้อที่1นั้นนะครับก็คือเรื่องของความปรารถนากามคุณนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะมีนักเรียนที่เพิ่งคุยกันไปก่อนที่จะเข้าห้องเรียนว่านะครับความปรารถนาต่อการที่เราจะสร้างกุศลที่ดีหรือมีความตั้งใจในทางที่ดีนี้ เป็นในหัวข้อนี้ไหมนะครับพระอาจารย์ตอบชัดเจนให้กับเราเนาะว่านะครับในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับอุปสรรคซึ่งหมายความว่าเป็นสิ่งที่ขัดขวางนะครับทำให้เรา เกิดต้นเหตุของการเกิดอารมณ์ความรู้สึกในหมวดที่เราเรียนมาใช่ครับหลายๆท่านที่จะสามารถบอกว่ามีการที่สามารถระงับความโกรธสามารถระงับความรู้สึกบางประการที่ไม่พึงประสงค์ได้ แท้จริงแล้วเราเข้าสู่ระบบของการรู้ นะครับทันต่ออุปสรรค นะครับเพราะฉะนั้นอุปสรรคเป็นประดุจเหมือนต้นตอสำคัญที่ทำให้เราเกิดสภาวะอารมณ์ที่ก่อเกิดขึ้นเหมือนเป็นเมฆนะครับเป็น สายฟ้าที่ฟาดมาเป็นความรู้สึกก็คือฝนที่ตกลงมานะครับเพราะฉะนั้นนะครับตัวต้นเหตุนี้คืออุปสรรคหรือนิวรณ์ที่ทำให้เราเกิดต้นตอนะครับจิตเกิดอุปสรรคขึ้นนะในข้อที่1ที่เราเรียนไปเมื่อวานคือนะครับ ปรารถนาในกามคุณเพราะนั้นความปรารถนาที่จะทำให้เราได้ชี้วัดตัวเองกับเครื่องมือนี้ก็คือความปรารถนาที่เกิดขึ้นเป็นปกติธรรมดาจึงเรียกว่าธรรมนะครับที่ตั้งอยู่อย่างนี้นะครับมีอยู่อย่างนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าเราฟังคำว่าปรารถนาในกามคุณเนี่ย เราอาจจะใส่เพิ่มเติมไปประสบการณ์ก็คือมันแย่มันไม่ดีในความปรารถนานี้ต้องไม่เกิดขึ้นกับเราเราไม่ควรมี นะครับแต่ทีนี้ให้นักเรียนวางความคิดแล้วก็ความเห็นแบบนี้ออกไปก่อนนะครับแล้วมาอยู่กับความเป็นจริงที่เราจะใช้สิ่งที่มีอยู่เนี่ย ความปรารถนา ในกามคุณเป็นพื้นฐานนะครับเพราะว่าเราอาศัยบ้านหลังนี้หรือกายเนี่ยสัมผัสรับรู้ต่อสิ่งต่างๆผ่าน นะครับ อวัยวะรับสัมผัส ตาหูจมูกลิ้น แล้วก็ผิวกายที่สัมผัสไปในกามคุณทั้ง5ว่าด้วยรูปเสียงกลิ่นรสแล้วก็สิ่งสัมผัสที่ ต้องสัมผัสผิวกายได้ นะเพราะฉะนั้น ในบางครั้งความปรารถนาต่อสิ่งสัมผัสต่อเสียงนะครับหรือต่อกลิ่นหรือต่อรสเนี่ยนะครับหรือต่อรูปที่เรามีความต้องการที่จะ เข้าไปสู่การสัมผัส บางครั้งนะครับที่เกิดขึ้นเหมือนเราเข้าไปร้านอาหารร้านหนึ่ง เราอยากจะกินเมนูนะครับประเภทนี้ประเภทนี้ชนิดนี้แบบนี้นะครับความปรารถนานั้นเกิดขึ้นโดยความเป็นปกติที่เกิดขึ้นเสียงที่เราอยากจะได้ยินนะครับในระดับเสียงในย่านเสียงนะครับหรือในรูปแบบของเสียงนะครับดังที่หลายๆท่านนะครับชอบฟังเพลงในแต่ละแนวต่างกันไป นะครับเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอยู่เป็น ธรรมชาติหรือเป็นปกตินะเพราะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ในการที่เราอาศัยในบ้านหลังนี้ความปรารถนาย่อมต้องมีย่อมต้องเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดขึ้นเราถอยกลับมาสังเกต เพราะนั้นสิ่งที่เราถอยกลับมาสังเกตดูในสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นธรรมดา นะครับเรา มักไม่ค่อยเห็นความเป็นธรรมดาของเรา นะครับเวลาที่เรา อาจจะไปยืนอยู่นะครับในสถานที่ใดที่จะต้องเลือกเมนูในเครื่องดื่มในอาหารนะครับหรือแม้แต่ในขณะที่นักเรียนกำลังจะออกจากบ้านที่เราจะต้องสวมใส่เครื่องนุ่งห่มนะครับหรืออุปกรณ์ใดๆที่จะทำให้เราเนี่ยเกิดความสมดุลหรือความพอดีกับการที่เราต้องไปรับกับสภาวะอากาศหรือสิ่งที่ต้องเข้าไปทำกิจกรรมข้างนอกอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องนุ่งห่มเราถ้าร้อนก็ต้องมีหมวกใช่ไหมฮะความปรารถนาที่จะให้ หัวของเราเนี่ยไม่ร้อนเพราะเราโดนแดด ก็มีความปรารถนาที่อยากจะได้นะเครื่องนะครับคุ้มครองหรือหมวกที่จะสวมใส่นะครับถุงเท้าที่เราอยากจะสวมใส่ให้รู้สึกสบาย นะเพราะนั้นความปรารถนาต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละขณะในทุกๆนะครับความชัดเจนที่เกิดขึ้นแต่แท้จริงแล้วพระอาจารย์ต้องบอกก่อนว่าเกิดขึ้นในทุกขณะเนาะเพราะว่าในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสในสิ่งต่างๆที่เกี่ยวเนื่องในชีวิตของเรานะครับเราล้วนแต่มีความปรารถนาต่อสิ่งต่างๆเนี่ย ที่เราสัมผัสรับรู้ได้เพราะเรามีความปรารถนาที่จะเป็นสุขเพราะฉะนั้นสิ่งที่นะครับเกี่ยวเนื่องในโดยรอบของเราที่เราสามารถสัมผัสรับรู้ได้ก็มีความปรารถนาที่จะให้เกิดความเป็นสุขกับสิ่งเหล่านั้นนะเพราะนั้นแต่จะชัดเจนไหมในขณะเวลาแต่ละขณะในตอนไหน นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยนักเรียนก็จะต้องมาเป็นผู้ฝึกที่จะเฝ้าสังเกตดู นะครับผู้ฝึกชื่อว่าผู้ที่อาจจะยังไม่รู้แต่เพียรที่จะสร้างให้ตัวเองไปรู้หรือว่าเข้าไปสู่ความเข้าใจอย่างเรา นะเพราะนั้นไม่ยากไม่ง่ายนะนักเรียนแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับอยากจะ บอกกับนักเรียนว่า ความปรารถนาในกามคุณนะครับเมื่อเกิดขึ้นแล้วหากเราไม่ได้เป็นผู้ดูสังเกตสิ่งเหล่านี้จะก่อเกิดให้เราเป็นผู้มีสภาวะอารมณ์นะครับแล้วก็มีสภาวะความรู้สึกด้านบวกหรือด้านลบหรือด้านคลุมเครือเนี่ยจนทำให้เราคุ้นชินอยู่กับเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เราจึงเกิดความยึดมั่นถือมั่นต่อความรู้สึกที่ดีนะครับสภาวะอารมณ์ที่ดีแล้วก็มีความปรารถนานะครับในสิ่งต่างๆเนี่ยเป็นไปอย่างนั้นจนมากเกินควรและมองไม่เห็นว่าสิ่งเหล่านี้แหละนะครับคือสิ่งที่ มารหรือตัณหาวิชานำมาเป็นเครื่องมือในการที่จะให้เราอยู่ในโลกของความโลภโกรธหลงนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเราถอยกลับมาสังเกตดูความปรารถนาที่เกิดขึ้นนะครับจะชัดเจนได้ก็ต้องอาศัยการฝึกฝนแต่ความปรารถนานั้นไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับแต่เป็นเรื่องที่เป็นธรรมดาแล้วก็เป็นปกติที่เกิดขึ้นพระอาจารย์ย้อนอธิบายในเรื่องความปรารถนานะแล้วบัลลังก์ที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้จะเป็นเรื่องของอีก2นะครับหัวข้อที่อยู่ในกลุ่มอุปสรรคก็คือเรื่องของพยาบาทนะครับแล้วก็เรื่องที่สำคัญก็คือความค้านซึม นะครับขอเชิญนักเรียนนะเข้าสู่บัลลังก์เนาะพระอาจารย์ขอนำทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนขอเชิญทุกคนได้พนมมือขึ้น เรามาสาธุเข้าห้องเรียนพร้อมกันเนาะ สาธุ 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 เชิญนักเรียนได้ เข้าสู่ห้องเรียนนะครับสะดวกในสถานที่คูบัลลังก์ให้นักเรียนคูขาเข้าหากันเนาะ ตั้งกายให้ตรงขึ้นนะครับ ถ้าหากเรา อยู่ในที่ไม่ค่อยสะดวกกับการนั่งเก้าอี้นะครับตั้งกายตรงวางมือไว้บนเข่าสองข้างนะครับ เมื่อพร้อมให้เราค่อยๆหลับตาลงพร้อมกับลมหายใจออก สูดลมหายใจเข้าเนาะพาจิตกลับมา อยู่กับความรู้สึกตัวอยู่กับลมหายใจ เชื่อว่านักเรียนกำลังเรียนรู้นะครับที่จะพาจิต ให้กลับมาอยู่กับปัจจุบันและบทเรียน ที่เกิดขึ้นกับเราก็คือสิ่ง ใหม่สำหรับเราต่อการที่จะพิจารณา แต่สิ่งเหล่านี้นะครับเราจะรู้ได้อย่างแน่นอน ในวันนี้ก็คือขณะปัจจุบันที่เราสร้างเหตุ หรือในเบื้องหน้าก็คือผลที่จะตามมาจากการที่เราจะเข้าไป รู้ชัดและก็รู้แจ้งในสิ่งต่างๆตามบุญที่เราสร้างเหตุ คือการเจริญสติอยู่ พานักเรียนเข้าสู่การรู้สึกตัวให้ชัดเจนขึ้น พาจิตเข้าไปสู่ฐาน O8 สัมผัสรับรู้ พลังงานจิต ให้เราเกิดพลังบวกขึ้นนะครับกับการอยู่ที่ปัจจุบัน บทเรียนในวันนี้พระอาจารย์จะนำเข้าสู่ หมวดที่ 4 ภูมิปัญญาของเรา นะครับว่าด้วยนะครับ กลุ่มที่ 1 คืออุปสรรค หัวข้อบทเรียนที่จะทำให้เราได้พิจารณา นะครับต่อจากความปรารถนาในกามคุณ ก็คือเรื่องพยาบาท นะครับทีนี้เราจะวาง กายให้สบาย ผ่อนคลาย กายในส่วนต่างๆนักเรียนลองสังเกตดูนะ ว่าส่วนไหนที่มีการตึงเกร็งให้นักเรียนผ่อนคลายให้สบายนะครับ และเราก็มาสังเกตตัวเราที่อยู่ที่ O8 เมื่อเราทำกิจกรรมต่างๆวางทิ้งสู่การอยู่นิ่ง ภายในก็คือจิตคือเราก็คงจะวุ่นวายอยู่ไม่น้อย ให้นักเรียน support ความรู้สึกตัวด้วยการสูดลมหายใจด้วย B2 support O8 ให้เรารู้ว่าเราจะอยู่ ในการเป็นผู้ดูตามสภาพความเป็นจริง ถึงแม้เราจะไม่สงบหรือมีความสงบเกิดขึ้นก็ตาม สิ่งที่เราพิจารณาย่อมเกิดขึ้นได้ในทุกขณะปัจจุบัน วิธีการเจริญสติด้วยการดูความพยาบาทของเรา ให้นักเรียนท่องตามที่พระอาจารย์ได้เอ่ยนะ ที่พยาบาทอยู่นี้คือเรา ถึงแม้ว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ตามเนาะเราจะ ให้จิตก็คือเรารู้ว่าเรากำลังจะพิจารณา ความพยาบาทของเรานะ ที่พยาบาทอยู่นี้คือเรา เราคือจิตที่มี ความพยาบาทเกิดขึ้น ถอยจิตสู่โอ8เป็นจิตปัจจุบันคือเรา ให้เราชี้วัดความเป็นปัจจุบันด้วยการสัมผัสพลังงานของตัวเรา โอ8 เฝ้าดูหรือสังเกตความพยาบาทของเรา ความพยาบาทหมายถึง ความปรารถนาแก้แค้น คิดแช่งสัตว์อื่นให้พินาศ ในความหมายนี้ นะครับเพื่อขยายความเข้าใจให้เรารู้ว่า ครั้นที่เกิดความพยาบาทเกิดขึ้น ก็ให้รู้ว่าในความพยาบาทนั้น มีความเพ่งหรือความพยาบาทที่จะมีความแก้แค้น แช่งสัตว์ให้พินาศ เป็นคำอธิบายต่อ สภาวะอันเกิดขึ้นนะครับย่อลงมาที่ตัวเรา เมื่อมีความพยาบาทเราย่อมรู้ ความพยาบาทปรากฏ กับเรา ความพยาบาทหายไปจากเรา ยังไม่ปรากฏแต่กำลังจะปรากฏกับเรา ปรากฏขึ้น แล้วแต่เราละได้ทัน เราละได้อย่างหมดจด จนไม่สามารถปรากฏกับเราได้อีกต่อไป ความพยาบาทของเรานั้นถ้าเราสังเกตนะ ย่อมมีนะครับ ลักษณะ ดังที่ได้เอ่ยมาปรากฏขึ้นบ้างหายไปบ้าง ยังไม่ปรากฏและกำลังจะปรากฏกับเรา ปรากฏขึ้นแล้วแต่ละได้ทัน นะครับและที่สุด เราละได้หมดจดจนไม่สามารถปรากฏกับเราได้อีกต่อไป เราเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ของความพยาบาท ดังนั้นเมื่อเราเฝ้าสังเกตดู ความพยาบาทที่ปรากฏขึ้นหรือไม่ ปรากฏกำลังจะปรากฏนั้น สาระสำคัญก็เท่ากับว่า เมื่อนักเรียนเฝ้าสังเกตดู เราย่อมรู้ชัดกระบวนการ ในความพยาบาทของเรานี้ ด้วยการสัมผัสรับรู้เสียงกระซิบของมารคือตัณหาในกะโหลก ที่แสดงออกมาเป็นคำพูด เป็นข้อความเป็นภาพหรือเป็นจินตนาการที่เกิดขึ้นในขณะนั้น เท่ากับว่าหากไม่เกิดเราก็เป็นผู้ดูสังเกต แต่ถ้าหากปรากฏขึ้นด้วยประการใดในลักษณะใด นักเรียนก็ต้องรู้ในลักษณะอาการนั้นที่ปัจจุบัน เราสามารถเข้าไปดู หรือเข้าไปเป็นผู้สังเกตได้ชัดเจนมากขึ้นหากเกิดการกระซิบ ของตัณหาในกะโหลกก็คือแตะประตู สู่การสัมผัส B5 รู้ชัดถึงลักษณะธรรมชาติ3ประการของความพยาบาทของเรา ในขณะนั้นกับ B5 ไม่คงอยู่ถาวร ไม่สมบูรณ์ บังคับไม่ได้ ในความหมายก็เท่ากับว่า สิ่งที่เราเฝ้าสังเกตนี้ หากจะเกิดขึ้นก็ย่อมเกิดขึ้น นะครับ หากจะปรากฏหรือหายไปก็ย่อมเป็นอย่างนั้น และกำลังจะเกิดขึ้นเราเป็นผู้รู้สังเกตย่อมรู้ไปตามสภาวะความเป็นจริง เพราะสิ่งเหล่านี้นะครับ ไม่คงอยู่ถาวรไม่สมบูรณ์บังคับไม่ได้ ในขณะที่นักเรียนเฝ้าสังเกตเป็นผู้มีสติ พระอาจารย์นำสู่การพิจารณา ต่อวิธีการเจริญสติการดู ความคร้านซึมของเรา ที่ค้านซึมอยู่นี้คือเรา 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 จิตปัจจุบัน เฝ้าสังเกตดูความค้านซึม เฝ้าดูหรือสังเกตความค้านซึมของเรา ปรากฏกับเรา หายไปจากเรา ยังไม่ปรากฏแต่กำลังจะปรากฏกับเรา ปรากฏขึ้นแล้วแต่เราละได้ทัน เราละได้อย่างหมดจด จนไม่สามารถปรากฏกับเราได้อีกต่อไป รู้ชัดกระบวนการในการ รู้ชัดกระบวนการในความค้านซึม ของเรานี้ ด้วยการสัมผัสรับรู้เสียงกระซิบของมารคือตัณหา ในกะโหลกที่แสดงออกมาเป็นคำพูด เป็นข้อความ เป็นภาพ หรือเป็นจินตนาการที่เกิดขึ้นในขณะนั้น เราเข้าไปสู่การแตะประตู สัมผัส B5 รู้ชัดถึงลักษณะธรรมชาติ3ประการของความคร้านซึม ของเราในขณะนั้นกับ B5 ไม่คงอยู่ถาวร ไม่สมบูรณ์ บังคับไม่ได้ ความคร้านซึม ความพยาบาท ความปรารถนาในกามคุณ3หัวข้อนะที่เราได้เรียนรู้และ เข้าสู่การพิจารณาใน กลุ่มที่เรียกว่าอุปสรรค นะเพราะฉะนั้นตอนนี้นักเรียนอยู่กับ O8 สิ่งที่ชัดเจนขึ้นมาก็เท่ากับว่า ความค้านซึมถ้าชัดเจน ความพยาบาท และความปรารถนาก็ซ่อนอยู่ในนั้น หรือถ้าสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนว่าด้วยความพยาบาท หรือความปรารถนาชัดเจนขึ้นมา ความคร้านซึมก็อยู่ในนั้นเช่นเดียวกัน นะครับเมื่อนั้น ที่จะเกิดขึ้นที่ปัจจุบันคำว่ารู้ชัด ในลักษณะธรรมชาติ3ประการ ไม่ว่าจะเป็นความคร้านซึม ความพยาบาท ที่เกิดขึ้นกับเราคือจิตผู้ที่อาศัยอยู่กับกายนี้ เราจะมองผ่านที่ปัจจุบัน ครับอาศัยพลังงานจิตและสังเกตตัวเอง ที่เกิด ความคร้านซึมบ้าง นะครับ ความพยาบาท บ้างนะครับและความปรารถนาในกามคุณบ้าง ทีนี้เป็นสิ่งที่ นักเรียนต้องใช้เวลาในการเฝ้าสังเกต นะครับพระอาจารย์จะให้เราอยู่ กับห้องเรียนของตัวเอง O8 นะครับ เมื่อชัดเจนให้เราอยู่ตรงนี้ และถ้าหากเกิด สภาวะ ความคร้านซึม ความพยาบาทหรือความปรารถนาในกามคุณ เด่นขึ้นหรือชัดขึ้นที่ปัจจุบัน นักเรียนสามารถที่จะเคลื่อนสู่ B5 พิจารณา หากมีความคิดจินตนาการเสียงกระซิบของมารที่เกิดขึ้นในกะโหลก นักเรียนย่อมรู้ชัดว่า สภาวะ ที่เรียกว่าอุปสรรคนั้นกำลังเกิดขึ้นและ เรากำลังใช้เป็นเครื่องมือ ชี้วัดความเป็นปัจจุบัน นักเรียนมีเวลาอีก3นาทีนะครับค่อยๆพิจารณานะครับในสิ่งที่ปรากฏขึ้นย่อม เป็นไปโดยธรรมชาติเนาะความค้านซึมคือความง่วงนะครับ ความรู้สึกไม่มีชีวิตชีวา ความพยาบาท นะครับก็คือความเพ่งนะครับมีความ จะแช่งให้สัตว์พินาศนะครับ ส่วนความปรารถนา ก็คือความต้องการในสิ่งที่เรียกว่า รูปเสียงกลิ่นรสและก็สิ่งสัมผัสผิวกาย ที่จะปรากฏขึ้นทีนี้เราก็ถอยมานะครับเฝ้าสังเกตดูเราคือจิต ว่ามีปรากฏการณ์ต่อ สิ่งที่ปรากฏขึ้น ไปในด้านใดนะครับที่ปัจจุบันก็ดูสิ่งความจริง ขอเชิญนักเรียนถอยกลับที่ฐานจิตโอ8เนาะ หากเราอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับนักเรียนก็ทำความชัดเจนขึ้นด้วยการสูดลมหายใจ B2 เข้าไปสู่การรู้สึกตัวให้ชัดเจนนะครับยืดกายให้ตรงขึ้น ถอยกลับมารู้สึกถึงพลังงานจิตอยู่ กับปัจจุบันนะครับรับรู้เฉพาะตรงที่จุดเล็กๆกึ่งกลางระหว่างคิ้ว สูดลมหายใจเข้าทำความรู้สึกให้ชัดเจน ลมหายใจออกให้เราผ่อนคลายสบายเนาะ นะครับ สัมผัส B2 ต่อ ที่จุดสัมผัสลมในผิวเพดานโพรงจมูกเนาะสูดลมหายใจเข้าลึก ทำสมดุลความรู้สึกให้เกิดขึ้นด้วย B2 นะครับชัดเจนรู้ลมรู้ชัดที่จุดสัมผัสลมเป็นปัจจุบัน รอฟังเสียงระฆังดังขึ้นนะครับว่าดังตอนที่ลมพัดเข้าหรือพัดออก ค่อยๆลืมตาขึ้นพร้อมกับลมหายใจเข้านะ ขอเชิญนักเรียนได้พนมมือเรามาสาธุอนุโมทนาบุญร่วมกัน สาธุ สาธุ สาธุ